เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไถ เราจูงฝูงควายเข้าบ้าน เฮ้ย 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 มื้อนี้เอื้อยสิพาไปงมบักหอยเด้อ
เอ้า
เพิ่นประกาศอิหยังฟังเบิ่งกันน่า
ประกาศ มื้อแลงสิมีคณะหมอลำขอข้าวบะหมี่เกี๊ยวมิวสิคมาทำการแสดงที่กลางหมู่บ้าน หอบลูกจูงหลานมาเบิ่งเด้อ
เอื้อยอยากไปแท้เดะ แต่ว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สิให้ไปบ่บุนี่ โอ๊ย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  อีปูน้อยดีดมือเอื้อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอื้อยบ่ต้องเอาดอก สิโตนมันเอื้อย
ป๊าด บักหอยคือหลายแท้ เอาเอาอีหล่าเอา เดี๋ยวเราเอาไปอ่อมสู่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กินมื้อแลงเนาะ อุ๊ย อิหยังนิ่มๆ ว้าย งู แล่นแล่นอีหล่าแล่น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 
เอื้อยท่าข้อยแหน่ ท่าข้อยแหน่ ท่าข้อยแหน่
โอ๊ย ว่างหั้นเอื้อยก็แล่นหนีปลาหมู่โตเนาะ เอื้อยขอโทษหลายหลาย ม่วนบ่อีหล่ามื้อนี้ เอ้า ควาย เอ้า ควาย แล่น แล่น แล่น
โอ้ อีนางคนสวย หากินหมานเนาะมึงนี่ เอ้า แม่นไผมาล่ะนั่น
อ้าว พิงกี้ ฮันนี่ มาหยังล่ะเธอ
ฉันก็จะมาชวนเธอไปดูหมอลำคืนนี้ไง
โอ้ย พ่อใหญ่บ่มีข้าวให้คณะหมอลำดอกหล้าเอ้ย นาก็น้ำท่วมเบิด
แค่กะคุเดียวเองก็ไม่มีปัญญาให้หรอพ่อใหญ่ รู้ว่าไม่ให้ไปแบบเนี้ย ไม่มาชวนให้เสียเวลาหรอก
พ่อใหญ่ค่อยขอโทษแทนพิงกี้ด้วยนะ ค่อยบอกพิงกี้ไปแล้วแหละ ว่าอีนางคนสวยมันมีแต่เวียกแต่งานมันไม่ได้ไปไหนมาไหนหรอก
พ่อใหญ่สิให้ข้อยไปไต่กบอีหลีบ่พ่อใหญ่